สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง When I Want to See It นะคะ EP นี้จะเป็น EP แรก เมื่อฉันเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนนะคะ ก็แนะนำตัวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือชื่อดิวนะคะ เป็นนักศึกษาที่จบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ดิวเนี่ยจบเอกเวียดนามและการศึกษา นั่นหมายความว่าดิวเนี่ยจะต้องไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศเวียดนามนะคะ ระบบการศึกษานะคะก็จะเป็น3+1หมายถึงว่า 3 อยู่ที่ไทย 1 อยู่ที่เวียดนาม การไปเราจะพูดกันถึงการไปที่อยู่นู่นกันนะคะ แล้วก็การไปของเราเนี่ยมันจะมีการไปทั้งหมด 3 รูปแบบก็คือไปแบบรถไฟ บขส. แล้วก็เครื่องบิน อาจารย์ของดิวนะคะแนะนำว่าเราเนี่ยจะไปคือณตอนนั้นนะคะ ไปรถบขส.กับสนามเครื่องบิน เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ไปรถไฟรุ่นพี่ไปรถไฟแล้วมันค่อนข้างที่จะน่าจะตกเครื่องนะถ้าจำไม่ผิดนะไม่ใช่ตกเครื่องสิเกือบตกเครื่องอาจารย์เลยไม่แนะนำให้รุ่นเราอะไปแบบนั้น ก็เลยแก๊งดิวและเพื่อนๆเนี่ยก็เลยไปกันแบบบขส.ก็นั่งจากบขส.อุบลไปลงที่กรุงเทพแล้วเราก็ไปพักกันที่แถวสนามบินดอนเมืองกันคืนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะคะไปอยู่ที่นั่นคืนหนึ่งเพื่อที่จะแบบสะดวกในการเดินทางพอวันรุ่งขึ้นเราก็ไปรวมตัวกับแก๊งดิวแล้วก็แก๊งเพื่อนๆที่เรียนในคลาสไปที่ดอนเมืองแล้วเราก็ไปจากดอนเมืองไปที่ฮานอยนะคะคือไปลงที่สนามบินฮานอยซึ่งสนามบินฮานอยเราเรียกว่าเซินไบกัวเต๋ฮานอยถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้าผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าการออกเสียงหรือการหาข้อมูลค่อนข้างแบบไทม์ไลน์มันผิดเพี้ยนไปบ้างพอเราไปลงตรงนั้นเราก็อยู่สักพักหนึ่งเพื่อที่จะรอรถตู้การคือเราอะนักศึกษาที่ไปลงตรงนั้นคือซิมไม่มีเงินเวียดนามก็ไม่มีเงินก็ไม่มีนะคะแล้วทีนี้อาจารย์ก็เรียกรถตู้ไปลงที่หอพักหอพักที่เราลงเนี่ยชื่อว่าหอพักอีดิ่งนะคะหมีดิ่ง แต่เราอะ คือหอพักหมีดิงที่เราอยู่อะมันมีหมีดิง 1 กับ 2 ซึ่งหมายความว่า เราเนี่ยอยู่ ไม่ใช่สิ เราอยู่ที่ตึก 2 เพราะว่าตึก 1 ส่วนใหญ่จะเป็น นักศึกษา เวียดนามอยู่กัน ตึก 2 จะเป็นนักศึกษาต่างชาติอยู่ ต่างชาติคือรวม ถ้าจำไม่ผิดต่างชาติจะมีอยู่ประมาณ 4 ชาติ รวมกับ เวียดนามด้วยก็เป็น 5 ก็มีไทย จีน เกาหลี แล้วก็ลาว นะคะ เมื่อเราเอาของเข้าไปเก็บที่หอพัก คือ เราอยู่เนี่ย คือต่างชาติส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นบนสุด การอยู่หอพักจะแยกชายหญิง ปกติทั่วไปของมหาลัย ทั่วไปเลยนะคะ เราคนไทยเนี่ยจะอยู่ห้องนึงเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด4คน อยู่ห้องนึง แล้วทีนี้เราก็เอาของไปเก็บ ก็ลงมาอาจารย์ก็พาไปสำรวจ ภูมิประเทศ พาไปเดินดูหรืออะไรเนี้ย ไปเดินดูนะคะ ที่แรกที่เราไปก็คือ โหเกือม เป็นสวนสาธารณะ ในตัว เมืองนะคะ เมืองฮานอย เราก็ไปโหเกือม อาหารมื้อแรกที่เราได้กินก็คือบุญจ่า คืออร่อยมากบุญจ่าเราคือ จะบอกยังไงดีอะคือบุญจ่ามันก็คือขนมจีนอะที่ใส่น้ำซุปอะน้ำซุปแบบน้ำซุปหวานๆอะ แล้วก็มีผักเป็นมะละกอคนไทยจะติดมะละกอเป็นส้มตำแต่ว่าเขาคนเวียดนามเนี่ยเขาเอามะละกอมาทำเป็น บุญจ่านะคะแล้วคืออยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือ โหเกือมเนี่ย เป็นอะไรที่ว้าวมากเพราะ เป็นเหมือน สวนสาธารณะที่ คนเวียดนามเนี่ยเขาจะมาทำกิจกรรมกันตรงนั้นซะส่วนใหญ่ คือโหเกือมเนี่ยอารมณ์เหมือนตลาดนัดนะคะที่แบบเสาร์อาทิตย์ คนเขาจะคือโหเกือมเนี่ยมันเป็น โหนี้แปลว่าทะเลสาบ คือเขา อารมณ์เหมือนปิดถนนเป็นสวนสาธารณะ ให้คนมาทำกิจกรรมในวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งหมายความว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยตรงนั้นมันจะเป็นถนนปกติเลย4เลนอะไรเงี้ย ผ่านอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็คือ ปิดถนนเพื่อที่จะให้คนเวียดนามน่ะมาทำกิจกรรมคำว่าทำกิจกรรมในที่นี้คือ เต้น cover นั่งพักที่สวนสาธารณะ ริมแม่น้ำ ริมทะเลสาบ คนแก่มาออกกำลังกาย เด็ก ครอบครัวก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน คือทุกคนมาทำกิจกรรมร่วมกันหมดที่โหเกือม ซึ่งมันต่างจากของ คนไทย นะคะ แล้วทีนี้ ไทม์ไลน์อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างก็ คือขอโทษด้วยนะคะ คือพอดีว่า เรื่องราวนี้มันเกิดมาประมาณ 3 ปีที่แล้ว ซึ่ง จำได้เท่าไหร่ก็จะมาเล่าให้ฟัง ทีนี้เหมือนประมาณว่าอาจารย์จะพาไปทำกิจกรรม ก็คือวันแรกก็ พาไปแลกเงิน ที่ ร้านทอง ซึ่ง ร้านทองเนี่ย คือถ้าใครที่จะไปเวียดนามและอยากได้เงินโด่งนะคะ แนะนำก็คือให้แลกเงินเป็นดอลลาร์ และเอาเงินดอลลาร์ไปแลกเป็นเงินโด่งที่ร้านทอง จะได้เรทราคาที่ดีกว่า อันนี้ รุ่นต่อมาก็คือเขาก็แนะนำมาแบบนี้เหมือนกัน โอเค แล้วทีนี้พอผ่านไปวันแรกวันที่2อาจารย์ก็จะพาสำรวจเหมือนเป็นทริปสำหรับนักศึกษาแบบเหมือนอารมณ์เหมือนรับน้องอ่ะ ก็จะพาไปเดิน เที่ยวอ้อมโหเกือมในที่นี้คือมันจะมีสถาน ที่สำคัญต่างๆๆๆซึ่งรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนึง ทีนี้พออาจารย์กลับไปแล้วประมาณสัปดาห์หนึ่งอาจารย์อยู่ด้วยประมาณสัปดาห์หนึ่งอาจารย์ก็กลับไป เราก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวกันเอง การไปกันเองก็ ถ้าจะไม่ผิดก็คือเราไปที่ ห้าง Royal City ซึ่งอลังมาก Royal City มันจะมีความเป็น ตึก เหมือน บ้านพัก และข้างล่างก็จะเป็นห้าง อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือมันต่างจาก คือแน่นอนล่ะห้างอ่ะ มัน คุณคิดภาพห้างออกได้ไหมล่ะ คือห้างสรรพสินค้าคุณคิดถึง อะไรล่ะ เซ็นทรัล ใช่ไหม เราคิดถึงเซ็นทรัลถึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า Royal City นี่คือต่างออกไป มันคือที่พัก ของคน มี อยู่กัน แล้วข้างล่างก็เป็นห้างนะคะ ซึ่งเราก็ไปเดิน ก็เป็นอะไรที่ว้าวมาก เพราะมันคือมันเป็น เขาจัดเป็นแนวสไตล์อังกฤษอะ สถาปัตย์เขาว่าเป็นอังกฤษ สวนอังกฤษ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็แปลกใหม่ดีสำหรับเรา แล้วทีเนี้ย เราก็ไปที่ หลังจากที่เราไปเดินห้างเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ เจอะแซง เจอะแซงเนี่ย บอกเลยว่าถ้าใครชอบของถูก ไปเจอะแซงเลย เจอะแซงคือ the best มันว้าว มันอารมณ์แบบตลาด ตลาดบ้านเราอะ ก็คือตลาดอะ เจอแปลว่าตลาด คือแบบเราไปนี่คือแบบของถูกเยอะมาก คนก็เยอะเช่นกัน เดินเข้าไป เจอแซงเนี่ย คือต้องยอมรับนะคะว่าเราน่ะเป็นคนไทย นิสัยคนไทยเนี่ยชอบเดินก่อน เรารู้แล้วว่าร้านเนี้ยเราชอบ แต่เราจะไม่ซื้อ เราจะเดินให้มันสุดถนนก่อน แล้วเราค่อยกลับมาเลือกเอาของที่เราอยากได้ แล้วทีเนี้ยความเป็นคนเวียดนาม ความเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดเจอะแซงเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาอยากได้ลูกค้า เขาก็ คือมันเป็นปกตินะคะของพ่อค้าแม่ค้าที่นั่น ถ้าคุณเป็นลูกค้าแล้วถ้าคุณเป็นต่างชาติด้วย เขาจะพยายามที่จะให้คุณสนใจสินค้าร้านเขา นั่นหมายความว่าเขาก็จะแบบ คือ จะเรียกว่าอะไร เชิญตัวคุณน่ะ ดึง Em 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 แบบมาดูร้านฉันไหม มาซื้อของในร้านฉันไหม จะ em จะ chị หรือจะ anh อะไรก็แล้วแต่จะเรียกเราอะให้เข้าไปดู ไม่ได้เรียกธรรมดา คือเรียกคือจับตัวเราไปเลยอะ เออ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แล้วทีนี้พอเราเหมือนเดินอะไรเสร็จแล้วเราจะออกมาข้างนอก เราก็จะมีภาพ นี่คือด้านหน้าตลาด ถ้าเปรียบเสมือนก็ประมาณว่าแบบเหมือนวันปกติของเราที่เราเลิกงานอะ เออ เราจะไปประมาณช่วงนั้นแล้วแบบคือ นั่นคือผู้คนหลังเลิกงาน เราคิดนะ อันนี้คือเราคิด คือแบบคนเยอะมาก ขี่รถแบบ เออ ไม่ต่างจากไทยเลย ขี่รถน่ะ รถเยอะ รถติดแล้ว นั่นแหละ คือจะบอกว่าไงดีอะ เราหาข้อมูลมา <laughs> ประมาณหนึ่งแค่นี้นะคะ ก็เราจะมาต่อข้อมูลต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ อะไรต่างๆ ใน EP หน้านะคะ EP นี้ขอจบการเล่าประสบการณ์นักศึกษาแลกเปลี่ยนไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย